ทำไมในปีนี้ครับผมถึงเลือก iPhone 15 Pro ทำไมผมไม่ไป 15 Pro Max วันนี้มาดูคำตอบกันครับ เหตุผลแรกนะครับที่ผมไม่ได้ขึ้นไปเจ้าตัว iPhone 15 Pro Max นะครับ อย่างแรกเลยคือขนาดของเครื่องครับ คือปกติผมจะชินกับหน้าจอนะครับขนาดประมาณ 5.8 นิ้ว 6.1 นิ้วนะครับประมาณนี้เนาะอันนี้คือ 14 Pro นะครับก็จะมีขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้ว ถ้าเป็นตัว Pro Max นะครับจะอยู่ที่ 6.7 นิ้ว ซึ่งขนาดนะครับเวลาที่คุณใช้งานจริงอะเวลาที่คุณแบบใส่กระเป๋ากางเกง หรือว่าแบบเอาวางไว้นะครับบนแบบช่องน้ำนะครับช่องใส่ขวดน้ำเนาะในบนรถนะครับหรือว่าการถือมันไม่สะดวกเอาซะเลยครับสำหรับผมนะคือถ้าคุณเป็นคนที่มีกระเป๋านะครับแล้วใส่กระเป๋านะสะพายตลอดเวลาผมว่ามันโอเค แต่สำหรับผมแล้วนะครับในการที่ผมต้องใส่กระเป๋ากางเกงยีนที่มันมีความเดฟเล็กๆนะครับผมมองว่ามันค่อนข้างจะใหญ่นะครับแล้วมันก็เลยนะครับกระเป๋าของผมนะครับไปพอสมควรแล้วการที่ผมเอาไปวางแปะนะครับแบบบนรถยนต์อะไรพวกนี้มันก็จะไม่ได้สะดวกนะครับเท่ากับเจ้าตัว Pro นะครับแล้วก็เวลาที่สำคัญคือเวลาที่คุณใช้จริงๆอ่ะมันค่อนข้างจะเมื่อยถ้าที่ผมใช้หน้าปกตินะครับเวลาเล่นมือถือนะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีนิ้วก้อยนะครับอยู่ด้านล่าง ซึ่งพอนิ้วก้อยอ่ะพอใช้กับพวก Pro Max อ่ะมันเมื่อยมากๆครับแต่พอใช้กับพวกรุ่น Pro อ่ะมันยังโอเคอยู่นั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทำไมผมถึงไม่เลือกจอใหญ่เนาะเรื่องขนาดเครื่องคือผมมี iPad ที่ผมสามารถใช้งานได้อยู่ตลอดเวลาแล้วนะครับนี่ iPad Air เนาะซึ่งนั่นนะครับก็เป็นหนึ่งในเหตุผลนะครับที่ผมไม่ได้มีความจำเป็นในการซื้อเครื่องรุ่นใหญ่นั่นเองครับส่วนข้อที่2นะครับก็คือเรื่องเลนส์ครับ หลักๆเลยนะครับผมเป็นคนไม่ได้ชอบเลนส์คูณ 5 มากขนาดนั้นนั่นเอง ในปีนี้นะครับเลนส์ tele ของเจ้าตัว iPhone 15 Pro Max นะครับจะอยู่ที่คูณ 3 เหมือนเจ้าตัว iPhone 14 Pro ตัวนี้เลยนะครับเป็น f 2.8 แต่เจ้าตัว Pro Max นะครับจะได้คูณ 5 เทียบกับประมาณ 120 มิล f 2.8 เหมือนกัน ส่วนตัวนะครับเคยใช้ Android หลายๆรุ่นนะครับที่มีเลนส์เจ้าตัวคูณ 5 เช่นเจ้าตัว vivo X 70 Pro X 80 Pro อะไรพวกนี้นะครับมันเป็นเลนส์คูณ 5 เข้ามาใส่ ซึ่งส่วนตัวแล้วผมแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับใน use case ของผม ส่วนตัวแล้วนะครับใน use case ของผมนะครับจะใช้ประมาณคูณ 2 และคูณ 3 มากกว่านั่นเอง ซึ่งส่วนตัวนะครับผมมองว่าการที่ใช้เลนส์คูณ 5 มันน่าจะเหมาะกับพวกแบบ cityscape landscape อะไรพวกนี้นะครับมากกว่าในการใช้ในชีวิตประจำวันนะครับมันอาจจะไม่ได้แบบเหมาะมากขนาดนั้นนั่นเองครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องเคลียร์แล้วหลาย ๆ คนเข้าใจผิดนะครับก็คือเลนส์คูณ 5 จะมีคุณภาพที่ดีกว่าเจ้าตัวเลนส์คูณ 3 ของเจ้าตัวนี้นะครับแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ครับด้วยสเปคเลนส์นะครับที่มันใกล้เคียงกันมากๆเลนส์นะครับมันได้แค่ซูมมากกว่าแต่คุณภาพไม่ได้ดีกว่า แต่โอเคแหละมันก็จะมีผลเวลาที่คุณซูมแบบคูณ 10 นะครับคูณ 15 อะไรพวกนี้เนาะอย่างตัวนี้ใช่ไหมครับมันคูณสูงสุดได้ที่คูณ 15 แต่เจ้าตัว Pro Max ตัว 15 Pro Max นะครับมันจะได้คูณสูงสุดที่คูณที่ 15 ซึ่งส่วนนั้นครับมันก็อาจจะมีความแตกต่างในแง่ว่าเวลาที่คุณใช้นะครับตอนกลางวันนั่นเอง ส่วนตัวครับเคยหลงกล Apple มารอบหนึ่งนะครับตอนช่วงเป็น iPhone 12 Pro เนาะกับ 12 Pro Max นะครับเพราะตอนนั้นนะครับผมอยากได้เลนส์ที่มันซูมเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็คุณภาพดีขึ้น ตอนนั้น iPhone 12 Pro ได้คูณ2เนาะแล้วก็ 12 Pro Max ได้คูณ 2.5 ซึ่งคุณภาพมันแตกต่างกันเล็กน้อยด้วยก็ปีนั้นครับผมก็ขายทิ้งตัว 12 Pro Max นะครับไปอย่างรวดเร็วมากๆเพราะว่าเครื่องมันใหญ่เทอะทะเกินนะครับแล้วก็ตอนนั้นนะวันนั้นผมก็รู้สึกว่าคูณ 2.5 มันก็ไม่ได้มีความจำเป็นมากขนาดนั้นนั่นเอง ถ้าให้ผมสรุปแบบรวดเร็วนะครับว่าเฮ้ยทำไมผมไม่ซื้อ iPhone 15 Pro Max นะครับ 1 ขนาดน้ำหนักนะครับ factor มันที่มันใช้งานกับผมไม่สะดวก 2 เลนส์คูณ 5 นะครับผมไม่น่าจะได้ใช้บ่อยนั่นเอง ในคลิปนี้นะครับผมก็จะแถมอีกเรื่องนะครับก็คือด้านของราคาที่ผมซื้อเจ้าตัว iPhone 15 Pro เนาะราคาที่ผมซื้อเจ้าตัว iPhone 15 Pro ครับจะมาจาก Lazada เนาะผมซื้อเจ้าตัว 15 Pro สีดำ256 กิกนะราคาปกติครับอยู่ที่ 45,900 บาทก็ผมได้รับส่วนลดนะครับ 3,000 เหลือ 429 แล้วก็มีค่าส่งอีกแบบเศษๆนะครับ 27 บาทอะไรประมาณนี้ ซึ่งจริงๆ หลายๆคนนะครับที่กด Lazada ตัว 15 Pro ที่เป็น 256 ก็ได้ส่วนลดนะครับประมาณแบบ 7,000 กันเลยเดียวนะครับก็ใครก็ได้ก็ยินดีด้วย แล้วก็อันนี้มาแชร์นะกันนะครับ คือต้องบอกว่าคนรอบตัวผมนะครับก็เท่าที่ผมเห็นแล้วก็สอบถามมาแบบคนใกล้ๆตัวนะครับก็สมัครซื้อ iPhone 15 Pro กันแทบทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นพี่แทนนะครับลูกแทนพี่พงซูเปอร์ทอมโมพี่กั้งสยามพอร์ตนะครับพี่ชัดนะครับชัดครามนะครับมีแม่ปันนะครับที่สนิทสนิทอาดิสาฮาคีนะครับมีพี่ท็อปปปิยาท็อปจริงๆนะครับก็จะมีแค่คนเดียวก็คือพี่ฟิลเที่ยวเราที่อีกเนาะที่ จองเจ้าตัว 15 Pro Max ไปเนื่องจากเพราะว่าเขาเป็นคนที่มือใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็เครื่องก่อนหน้านี้นะครับเป็น 14 Pro Max เขาก็ค่อนข้างจะ happy กับขนาดแล้วก็น้ำหนักของเจ้าตัว 14 Pro Max ก็เลยซื้อเจ้าตัว 15 Pro Max นั่นเองครับ เรื่องการเลือกรุ่นระหว่างเจ้าตัว Pro กับ Pro Max นะครับผมส่วนตัวแล้วผมไม่ได้บอกว่าผมคิดถูกนะครับแล้วผมจะเอาความคิดเห็นผมไปครอบงำเนาะแต่อย่างแรกครับสิ่งที่ผมอยากจะอธิบายคือคุณต้องเข้าใจความต้องการของตัวเองให้ได้ก่อนว่าความต้องการมือถือของคุณนะครับมันเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวผมแล้วมีจุดหมายที่ค่อนข้างชัดเจนครับคือ 1 ผมไม่ชอบมือถือที่เครื่องใหญ่จนเกินไป 2 นะครับผมไม่ได้ชอบเลนส์ที่เป็นคูณ 5 มากขนาดนั้น ซึ่งก็ต้องบอกครับว่าสุดท้ายการใช้งานของผมนะครับก็อาจจะไม่เหมือนทุกคนลองไปดูเนาะว่าเฮ้ยระหว่างการที่ตัวเองลังเล Pro กับ Pro Max นะครับว่าเฮ้ยตัวเองชอบคือ1ตัวเองชอบเครื่องใหญ่จริงไหม2 คุณจะชอบเลนส์คูณ 5 จริงๆไหมนะครับ ก็ลองไป test นะครับ ลองไปดูกันได้เนาะสำหรับคลิปที่ทำไมผมถึงเลือก iPhone 15 Pro นะครับแทน 15 Pro Max ก็จะประมาณนี้ครับ ใครที่มีความคิดเห็นอะไรแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเหมาะกับ Pro หรือ Pro Max นะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ